สัตหีบเนาะ ข้างหน้าก็เป็นสระว่ายน้ำนะครับ เลยไปก็เป็นทะเลเลย ขึ้นไม่นานนะครับ สัก ยี่สิบสามสิบนาทีก็พอนะครับวันนี้ เติมมิวสิกสวัสดีครับคุณเติมนะครับ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับคุณเติมสบายดีไหมครับ สวัสดีตอนเช้าๆนะครับวันนี้ ผมมาเที่ยวอยู่ที่แสมสารนะครับ ไม่ทราบว่าช่องคุณเติมเป็นไงบ้างเนาะครับ ไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะเป็นปีแล้วมั้งครับ ไม่ทราบว่าสบายดีไหมครับช่วงนี้ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาชม ไลฟ์สดผม ถ้าไม่ได้มีโอกาสมาเที่ยวก็คงไม่ได้ไลฟ์นะครับปกติผมก็ไม่ค่อยไลฟ์สดเนาะ พอดี นายพามาเที่ยวนะครับก็เลยมีโอกาสได้ไลฟ์ ได้เงินเดือนกี่รอบแล้วเนาะคุณเติม บอกเป็นขวัญกำลังใจหน่อยครับ เติมมิวสิก ขอบคุณมากนะครับ เพื่อนเก่ากันนานมากเลยเนาะ ต่างคนก็ต่างสร้างบ้านนะครับ <coughs> ยังเลยอ้าว เหลืออีกเยอะไหมครับกิโล ถ้ายังขาดกิโลอยู่ก็ถ้าเรามีคลิปเปลี่ยนชีวิตมันก็จะง่ายหน่อยเนาะ ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับที่เคยได้คลิปเปลี่ยนชีวิตนะครับตอนนั้นกิโลขึ้นวันละ เจ็ดร้อยกว่าแปดร้อยเลยครับไม่กี่วันก็ ครบ สี่พัน ชั่วโมง น่าจะขาดกิโลเนาะ ทานกาแฟยังครับสร้างรายได้ ไม่ได้อ่า ติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าครับ ติดลิขสิทธิ์เพลงใช่ไหม อย่างเมื่อวานเมื่อวานก่อนของเพื่อนผมอีกคนหนึ่งเมชาก็ อัพ โหลดคลิปไม่ได้ ก็น่าเสียดายถ้าเกิดว่าติดลิขสิทธิ์นะเราก็ต้องไปลบออกแล้วก็ยื่นเรื่องใหม่ ส่งเรื่องใหม่ แต่ว่าถ้าถ้าเราไม่ได้ซีเรียสเรื่องรายได้เราทำเพื่อ ด้วยใจหรือเพื่อความสุขเอาไว้ดูเองอะไรเองอย่างนี้ก็ ผมก็แนะนำก็สนับสนุนด้วยนะครับ คือเราทำโดยที่ไม่หวังรายได้นะ แต่ทุกคนทำก็ ทั้งช่องขุน ขุนพลเหรอขุนพลทรายเหรอใช่ไหม เสียงแคนหรือเปล่า ผมไม่มั่นใจนะครับ เมื่อวานนี้ผมก็ก็อัพโหลดคลิปงานเลี้ยงนะที่แรกก็ติดเหลืองนะคลิป แล้วก็ไปยื่นเรื่องไปตรวจสอบ ขึ้นเป็นสีเขียวแล้วแหละ ภาพบรรยากาศเช้าๆนะครับที่แสมสาร ได้อยู่อำเภอสัตหีบนะครับ นี่ก็เป็นน้องคนโชคดีนะครับได้ทองเส้นหนึ่งเมื่อคืนนี้ รางวัลทองสิบเส้นเมื่อคืน ปีนี้ผมไม่ได้ทองแต่ได้เป็นเงินรางวัลแทน น้องเร โตเตสวัสดีค่ะนะครับขอบคุณแม่น้องเรนะครับสวัสดีตอนเช้าๆนะครับมานั่งดื่มกาแฟที่ริมทะเลกันนะครับ แม่น้องเลก็ทักเติมสวัสดีค่ะนะครับ แม่น้องเลก็ทำช่องเกี่ยวกับเกษตรด้วยเนาะ ก็ทำหลายอย่างอยู่ครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับสู่บ้านโตเตช่วงเช้าๆเดี๋ยววันนี้สายๆก็เดินทางกลับโคราชแล้วนะครับกว่าจะถึงโคราชก็เย็นเลย ขอบคุณสติ๊กเกอร์จากแม่น้องเลนะครับเติมมิวสิกสวัสดีครับ คุณน้องเลนะครับสวัสดีแม่น้องเลเนาะ ปกติผมจะไม่ไลฟ์นะครับ ถ้าไม่มีโอกาสมาเที่ยวต่างจังหวัดอย่างนี้ก็ไม่ได้ไม่ไลฟ์นะครับ ที่แรกผมเห็นเพื่อนเก่าๆเขาไลฟ์กัน ผมก็สงสัยนะ เอ๊ะทำไมเขาไลฟ์กันนะ หลายคนก็บอกว่า อ๋อ ไลฟ์เพื่อเปิดค่าการมองเห็นอะไรอย่างนี้นะ แต่ผมก็ยังไม่ไลฟ์ <laughs> ผมก็ไม่ไลฟ์ เอาจนเนี่ยมาเที่ยวแหละ ไม่รู้จะทำอะไร ก็ไลฟ์ ลม เย็นๆ นั่งฟังเสียงคลื่น จิบกาแฟ ชีวิตก็ถือว่ามีความสุขดี ส่วนกิจกรรมก็เยอะนะครับ มีทั้งเที่ยวสวนนงนุช เที่ยวปราสาทสัจธรรม ดำน้ำไปหาด นางรำด้วยนะครับ ก็ได้หลายคลิปอยู่ผมมา ขอบคุณสติ๊กเกอร์จากแม่น้องเลนะครับ ปกติผมจะไม่ไลฟ์นะครับ ถ้าเกิดว่าใครไลฟ์เนี่ยเขาก็จะไลฟ์เป็นเวลาเนาะ ไลฟ์ประจำจะไลฟ์เป็นเวลา เพื่อนเขาก็จะรู้ว่าเออ เราขึ้นไลฟ์นะ เพื่อนเขาจะเข้าไปถูกนะครับ เอาเวลา กี่โมงกี่โมงใครไลฟ์ใครไลฟ์นะ ก็จะมีเพื่อนๆ แล้วก็จะมีสายสายดัน คือ สายจรนะ เขาก็จะเข้ามา ที่จำนวนขึ้น ยอดดูเป็นร้อยนะ ซึ่งไม่ใช่เพื่อนเรา ที่ไม่ได้ทำช่องเหมือนกันนะ เขาก็จะเข้าไปดู ผมเห็นบางช่องโห คนเข้าไปดูเป็นร้อย แต่ไม่ค่อยตอบคอมเมนต์นะ เอ้ยเขาไม่ค่อยคอมเมนต์แล้วเขาเข้าไปดูเราคุยอะไรกันอะไรเงี้ยนะ สายจร คนที่ไม่ทำช่อง ส่วนคนที่ทำช่องเขาก็ไปทักทายเพื่อนกันนะครับ เป็นธรรมดานะ เหลือเยอะมากนะวันนี้ ไม่ต้องเรียทานกาแฟยังเนาะ คุณเติมมิวสิกก็ทานกาแฟยังครับ เหลืออีก สิบนาทีเดี๋ยวผมก็ลงแล้วนะครับ ไลฟ์แค่ยี่สิบนาที บางคนผมก็เห็นเขาไลฟ์สิบห้านาทียี่สิบนาที ถ้าบ้านไหนแขกเยอะๆก็ขึ้นนานหน่อยเนาะ สามสิบนาทีชั่วโมงนึงก็มีนะครับ ถ้าเพราะว่าแขกเขาเยอะเนาะ ทักทาย กันทักทายไปทักทายกันมา พูดคุยกัน ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ยังอยู่กับผม ไม่ได้ไลฟ์นานยังขึ้นไม่ถูกเลยทีแรก <coughs> ลืมหมดว่าไลฟ์แบบไหน แต่ตรงทะเลตรงนี้ ไม่ใช่ชายหาดครับเป็นโขดหินนะครับ ถ้ามีชายหาดจะโห คงจะสวยน่าดูเลย เมื่อวานพวกเด็กๆเขาก็เดินลงไปหาหอยกันเนี่ยเขาก็ได้อยู่นะหอยทะเล เดินเล่นกัน แล้วก็เก็บหอยขึ้นมา เป็นหอยคางหอยแครงหอยแมงภู่หรือมั้ง เดี๋ยวเก้านาทีสุดท้ายนะครับเดี๋ยวผมก็จะลงแล้วอยู่ไม่นานนะครับ เกรงใจเพื่อนๆด้วยช่วงเช้าๆได้อะไรทานข้าวเช้ากันเนาะ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์แล้วนะครับก็อาจจะเป็นวันหยุดของหลายๆคนเนาะ ตื่นสายสักหน่อยวันหยุดเราเนาะไม่ต้องแข่งเวลาอะไรมากมายนะครับ เป็นวันทำงานวันธรรมดาเราก็ต้องแข่งกับเวลาเนาะ ไหนจะส่งลูกไหนจะทำกับข้าว ทำข้าวเสร็จก็ กินข้าวก็ต้องไปส่งลูกไปโรงเรียนอีกอะไรอีกหลายอย่างเนาะภารกิจต้องช่วงเช้าจะวุ่นวายหน่อยคนไหนที่เป็นแม่บ้านพ่อบ้านอยู่บ้านนะ เหลืออีกเจ็ดนาทีสุดท้ายนะครับ ผมก็จะลงแล้ว ไลฟ์สดนี่เป็นอะไรที่ผมว่าใช้ นานมากนะ กว่าจะผ่านไปได้แต่ละทีนาที แต่ตอนนี้ผมยังไม่ผ่านกดไลค์ชั่วโมงนึงโอ้โหนานจังเลยชั่วโมงนึง ไม่รู้จะคุยอะไรกับเพื่อนๆเลย ไม่มีนก นางนวลนกอะไรนะเหมือนบางปูเนาะบางปูเขาจะมีจุดให้อาหารนกตรงสะพานเนาะ มีนกนางนวล มากินขนมกินอาหารอยู่ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ยังอยู่กับผมนะครับเดี๋ยวเวลาอีกหกนาทีสุดท้าย เดี๋ยวผมก็จะลงแล้วนะครับ ห้านาทีสุดท้ายนะครับ ขอบคุณแม่น้องเลนะครับสำหรับหัวใจ พลังบวกขอบคุณแม่น้องเลมากๆนะครับยังอยู่ด้วยกันนะครับ ทีมงานก็เริ่มทยอยตื่นกันนะครับ เดี๋ยวสายๆหน่อยก็เต็มสระน้ำเนี่ยครับเล่นน้ำกันอยู่เนี่ย สามนาทีสุดท้ายนะครับ ขอบคุณสติ๊กเกอร์พลังบวก จากแม่น้องเลนะครับ ลมก็เย็นดีนะครับ ลมชิวๆ เย็นสบายเลย สองนาที ได้ยินเสียงรถไฟมาแต่ไกล เสียงรถไฟหรือเสียงเรือ อีกหนึ่งนาทีครึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะลงแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่แวะเวียนมาให้กำลังใจบ้านผมนะครับ ไม่มีอะไรมอบให้นอกจากคำว่าขอบคุณนะครับ เหลือนาทีสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลงแล้ว พามาชมทะเล อ่าวไทย แล้วก็เรือประมงพื้นบ้านนะครับ ไกลๆนู่นน่าจะเรือขนสินค้าเนาะ ลำใหญ่ๆเลย ได้เวลาลงแล้วนะครับ แว้นต่อได้เลยนะครับเพื่อนๆยังมีเพื่อนอีกหลายท่าน ยังรอกำลังใจจากพวกเราอยู่นะครับ คลิปนี้เดี๋ยวผมก็จะลงนะครับ น้ำเริ่มขึ้นแล้วนะเนี่ย ตอนน้ำลงโน่นลงไปนู่นแล้วครับ <coughs> แต่ช่วงน้ำลงเราก็เดินหาเก็บหอยเก็บอะไรได้นะ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลงก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับผม บ๊ายบายครับ